สวัสดีครับผมพงเทพป่วนเทียนครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องกลึงนะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ เราเอาเข้ามาขายได้สักเกือบปีแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นล็อตใหม่ที่เข้ามานะครับที่เครื่องที่อยู่ข้างหลังผมนะครับแล้วก็จะมีตัวข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปนะครับวันนี้จะ แนะนำเป็นรุ่นนี้ก่อนนะครับผมก็จะมีไล่ๆไปเดี๋ยวค่อยๆทำวิดีโอแนะนำเครื่องไปนะครับผมจะมีอยู่หลายตัวนะครับ อ่านะครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาก็จะเห็นเครื่องเรานะครับผมว่า อ่านี่คือบางส่วนนะครับส่วนที่เยอะๆก็จะอยู่ข้างในโชว์รูมตรงนู้นนะครับผม อ่าส่วนวันนี้เราจะ แนะนำตัวนี้ก่อนนะครับผมตัว เอส แอล สี่ร้อย เอช สามสิบแปด นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ส่วนประกอบรายละเอียดของเครื่องเป็นอย่างไรนะครับตัวเครื่องกลึงนะครับผมรุ่นที่อยู่ตรงหน้าข้างบนเรานะครับก็จะเป็นรุ่น เอส แอล สี่ร้อย เอช สามสิบแปด นะครับ รุ่นนี้นะครับผม จะมีความพิเศษนะครับเอาเรื่องความพิเศษก่อนเลยนะครับผมก็คือว่าตัว รูผ่านหัวเครื่องของเขาครับผมโตถึงสามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ รูใหญ่โตถึงสามสิบแปดมิลลิเมตรนั่นหมายความว่าเราสามารถเอางานโตหนึ่งนิ้วลอดผ่านเข้าไปทำงานได้เลยนะครับผม และนะครับตัวหัวจับนะครับมาขนาดโตห้านิ้วนะครับผม โตห้านิ้วนะครับผมรูผ่าน ของรูหัวจับห้านิ้วก็ประมาณนิ้วเศษๆนะครับผม ก็เรียกว่างานที่โตหนึ่งนิ้วลอดได้อยู่แล้วนะครับอ่าไม่ต้องเปลี่ยนหัวจับนะครับผม อ่าทีนี้นะครับผมมาสภาพโดยรวมนะครับผมเครื่องนี้ นะครับใช้กับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมปรับรอบด้วยไฟฟ้านะฮะ การปรับรอบด้วยไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าในส่วนของหลักๆเนี่ยฮะเราจะต้องเปลี่ยนรอบด้วยสายพานนะฮะมีสองชุดนะครับผมชุด A กับชุด B ที่ชุด A เนี่ยเราก็ปรับรอบด้วยไฟฟ้านะครับผมได้ตั้งแต่ศูนย์ ได้ตั้งแต่ห้าสิบรอบนะฮะจนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบแต่เมื่อเราเปลี่ยน ร่องสายพานเป็นชุดร่อง B นะครับผมเราจะสามารถ อ่าเปลี่ยนรอบได้ตั้งแต่หนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม จนถึง สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับผมลำดับต่อไปนะครับมาดูมิติระยะทำงานของเครื่องนะครับผม อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าตัวเครื่องนี้นะครับหัวจับโตห้านิ้วนะครับผมหัวจับโตห้านิ้วจะสามารถจับชิ้นงานได้โตสุดถึงห้านิ้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ระยะเหวี่ยงนะครับระยะเหวี่ยงก็คือ diameter ของงานชนแท่นนะฮะชนแท่นนี้นะฮะอยู่ที่ สองร้อยสิบมิลลิเมตรหรือยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมระยะเหวี่ยงชนแท่นนะครับผมส่วนระยะเหวี่ยงถึงแกนขวางนะแกนขวางก็คือแกนนี้ฮะ cross slide นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับรูจับรูผ่านนะฮะรูผ่านนะครับผมอยู่ที่สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผม นั่นหมายความว่าเราเอาท่อนะฮะโตหนึ่งนิ้วร้อยผ่านลอดมาได้เลยครับเพราะว่ารูหัวผ่านหัวจับก็อยู่ประมาณ อ่าเรียกว่าประมาณสามสิบมิลนะครับผม ก็ว่างานโตหนึ่งนิ้ว ยี่สิบห้าจุดสี่มิลลิเมตรนี่ลอดผ่านได้เลยนะครับส่วนระยะเคลื่อนที่ของตัว cross slide นะครับผมอยู่ที่นะครับผมเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม ส่วนตัวระยะเคลื่อนที่ของตัว top side นะครับผมก็คือตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวระยะเคลื่อนที่ของตัว ยันศูนย์ท้ายนะครับผมอยู่ที่ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับผม อ่า ตัวนี้เคลื่อนที่อยู่ที่ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ อ่า ระบบการล็อกของศูนย์ท้ายเป็นแบบ cam lock นะครับผม cam lock ก็คือโยกไม่ต้องขันน็อตแล้วนะครับ โยกปลดล็อกนะฮะ อ่า โยกล็อกโยกปลดล็อกนะครับผม วิธีการล็อกเขาเป็นแบบ cam lock นะครับผม ส่วนป้อมมีดนะครับผมใช้ใส่มีดกลึงด้าม สิบคูณสิบ นะครับ จะได้ center นะครับ หรือว่าเล็กลงมานะฮะ ถ้าเกิดใหญ่กว่านั้นจะสูงกว่า center นะครับ เราต้องเซตให้อยู่ที่ สิบคูณสิบ นะครับ ด้ามมีดนะครับผม โอเค ส่วนความกว้างของตัว bed ก็คือตัว รางของเครื่องนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผม ก็คือ สิบ เซนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ระยะเคลื่อนที่ ตั้งแต่หัวเครื่องจนถึงศูนย์ท้ายนะครับ อ่า ระยะเคลื่อนที่เขาอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับผม ระยะเคลื่อนที่จากหัวถึงท้ายนะฮะ สี่ร้อยมิลลิเมตร ความยาวของตัวเครื่องอยู่ประมาณที่เมตร เศษๆนะครับผม เมตรสิบ ยี่สิบนะครับ ไม่ ไม่ถึงดีนะครับ ประมาณเมตรเศษๆนะฮะ เมตรสิบเซนติเมตร ไม่เกินนี้นะครับผม โอเค ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียง ส่วนของการทำงานไฟฟ้า ลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องกลึงรุ่นนี้นะครับ เอส แอล สี่ร้อย เอช สามสิบแปด นะครับผม ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับ อ่า ก่อนการทำงานเราควรจะปิด cover นะครับ แล้วก็เช็ค การเคลื่อนที่ของหัวชักให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ปลั๊กไฟบ้านแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการปลด Emergency นะครับ มันจะมีปุ่มเขียวนะให้เรา power on นะครับผม นะครับ โอเค ลำดับการการทำงานก็คือเราต้องเลือก selector switch นะครับผม กดไปที่ซ้ายหรือขวานะครับผม อ่า แล้วก็ถึงจะกดปุ่มเขียวนะครับ อ่า เมื่อกดปุ่มเขียวแล้วนะครับผม ไฟที่ แอล อี ดี สีน้ำเงินก็จะโชว์ครับ ตรงนี้เป็นตัวแสดงความเร็วรอบของตัว spindle นะครับผม เมื่อไฟเข้าอย่างนี้แล้วนะครับ เราทำการปรับ volume นะครับ เพื่อที่จะเร่งความเร็วรอบนะครับผม อ่า ปรับความเร็วรอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับความเร็วรอบแล้วนะครับ สังเกตว่าชุดส่งกำลังก็ยังส่งกำลังมาที่ชุด อ่า ป้อมมีดนะครับผม ตรงนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ เกือบ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม แสดงว่าตรงนี้เขาปรับร่องสายพานไว้ที่ร่อง A นะครับผม อ่า เสียงเงียบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับทางหมุนนะครับ กลับทางหมุนครับ แล้วก็ปรับ volume ครับผมอ๋อ เมื่อเลือกกลับทางหมุนแล้วต้อง power on ครับผม แล้วก็บิด volume ครับ นี่ฮะกลับทางหมุนแล้วนะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเรามาดูการ feed อีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูระบบ feed อัตโนมัตินะครับผม การเปิดปิดระบบ feed อัตโนมัตินะครับมันจะมีคันโยก ตัวนี้นะครับผมสังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์เป็น ฟันนะครับแหลมๆนะขบกันกับไม่ขบกันนะครับผมตอนนี้โยกมาที่ด้านบนก็คือไม่มีการส่งกำลังนะครับจากชุดเพลา ตัวนี้นะครับเพลาทำเกลียวนะมาถึงชุด เคลื่อนที่ของป้อมมีดนะครับผมดังนั้นเวลาเราหมุนไปนะครับ มันก็จะมีไม่มีการส่งกำลังมานะไม่มีการเคลื่อนที่แต่เมื่อไรที่เราต้องการให้มีการทำเกลียวนะหรือว่าเคลื่อนที่ feed อัตโนมัติให้เราโยกคันโยกนี้ลงนะครับค่อยๆโยกลงฮะนี่ฮะก็เดินเลยครับผม ตรงนี้นะครับทีมงานได้ทำการทดลองกลึงเกลียวพิษ หนึ่งจุดสองห้า เอาไว้นะครับก็จะเดินไวหน่อยนะครับเดินเร็วนะครับผม อ่าก็กลึงเกลียวได้ฮะ ตรงนี้กลึงได้เฉพาะเกลียวมิลนะครับผมเกลียวนิ้วกลึงไม่ได้นะครับเพราะว่าชุด mechanic ชุดเฟืองนะครับแล้วก็ชุด feed สกรูเขาเนี่ยเป็นระยะ อ่าเขาเรียกว่ามาตรฐานแบบเมตริกนะฮะทำได้เฉพาะเกลียวมิลนะครับผม อ่า สามารถเคลื่อนที่ได้แกนเดียวก็คือแกนขวางนะฮะซ้ายขวานะครับผมซ้ายขวามันทำงานตามตัวการกลับทางหมุนนะครับผม อ่าเมื่อกี้เคลื่อนที่ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะนี่ฮะ อ่าข้อควรระวังก็ระวังนะครับระวังมันชนอย่างเดียวนะครับผม โอเคเบื้องต้นก็ ประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านในของเครื่องนะครับในการเปลี่ยนเฟืองสำหรับกลึงเกลียวนะครับก็มาดูนะครับผม ส่วนประกอบนะครับชุดสำหรับเฟืองกลึงเกลียวนะในฝาในเครื่องนี้นะฮะ โอเคเราก็ต้องปลด นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับผม หลังจากเปิดฝามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นชุดสายพานนะฮะจะมีสองชุดนะก็คือชุดส่งกำลังจากมอเตอร์นะครับมาที่ตัว ผู้เล่ตัวกลางนะแล้วก็ส่งกำลังมาที่ชุด main spindle นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดความเร็วรอบนะครับผม อ่าก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัววัดรอบตรงนี้นะฮะเคาน์เตอร์ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดเฟืองที่เราเอาไว้สำหรับเปลี่ยนสำหรับทำเกลียวนะครับผมอ่า ส่วนวิธีการเปลี่ยนเฟืองสำหรับทำเกลียวเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้สอนกันในวิดีโอถัดๆไปนะครับผมณเบื้องต้นเนี่ยก็จะแนะนำเป็นการแนะนำการใช้เครื่อง แนะนำให้รู้จักเครื่องขนาด dimension ของเครื่องความสามารถของเครื่องเบื้องต้นนะฮะ โอเคเฟืองทั้งหมดก็จะเป็นโลหะนะครับผม นะครับ โอเคเบื้องต้นก็นะครับเดี๋ยวพาดูด้านหลังเครื่องนิดหนึ่งครับ อ่านี่ครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ตอนวิดีโอท้ายนี่นะฮะครับ ก็เป็นอันสรุปนะครับผมว่า นะครับ ก็เบื้องต้นก็ได้แนะนำตัวเครื่องไปให้เห็นถึงขนาดและ dimension นะครับผมของเครื่องแล้วก็ ขอย้ำเลยครับความพิเศษของเราก็คือ รูผ่านหัวเครื่องนะครับ โตถึง สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ ตัวหัว spindle นะหัวจับชักนะโต ห้า นิ้วนะครับผม นั่นหมายความว่าเครื่องนี้สั่งมา support สำหรับคนที่ต้องการ ทำงานชิ้นใหญ่นะครับผมทำงานชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะฮะแล้วก็สามารถที่เอาแป๊บขนาดโตมา หนึ่ง นิ้วนะครับผมก็คือ ยี่สิบห้าจุดสี่มิลลิเมตรเนี่ยสอดผ่านตั้งแต่ รูผ่านหัวเครื่องจนถึงหัวชักได้เลยนะครับผมไม่ต้อง ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปนะครับ ต้องไปซื้อเครื่องใหญ่นะครับผมเพราะว่าทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีรุ่นนี้นะครับพิเศษสุดนะครับผมที่เราสั่งมานะครับ ที่เหลือนี่รูผ่านประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ถ้าเกิดจะรูผ่านใหญ่อีกทีก็กระโดดตัวราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรา เรารู้ว่า จุดอ่อนของเครื่องจากจีนนะก็คือชุดไฟฟ้าแล้วก็ชุด mechanic บางส่วนนะครับ ตรงนี้เราสั่งชุด drive นะฮะ drive ดี ซี Motor เป็นแบบเดียวกับของ Optimum แบรนด์เยอรมันผลิตจีนนะครับผม drive แบบเดียวกันตัวเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้อะไหล่ของ Optimum ได้นะครับ แล้วก็ ตัว drive ก็มีความคงทนแข็งแรงดีครับ ตัวเครื่องเรานะครับผมเดี๋ยวมาดูราคาในวิดีโอถัดไปนะครับ ก็นะครับราคาตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมตามนี้เลยครับ ราคาปกตินะครับที่ขายก็คือตอนที่ไม่ได้ทำโปรโมชั่นแล้วก็คือ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นลดเหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก่อนภาษีนะครับผม ราคารวมภาษีคือ สี่หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ของแถมพิเศษนะครับ พิเศษอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูให้ฟังนะครับผม โอเค พูดถึงเรื่องของแถมของตัว เอส แอล สี่ร้อย เอช สามสิบแปด นะครับผม ของแถมปกติก่อนนะครับ ของแถมปกติก็มี หนึ่ง หัวจับสว่านพร้อมก้านนะครับผม สอง ยันศูนย์เป็น สาม มีดกลึง high speed นะครับผม หนึ่งอัน สี่ กล่องเครื่องมือนะครับผมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ยันศูนย์เป็นไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะแถมพิเศษก็คือเป็น มีดกลึงแบบ insert แบบเปลี่ยนเม็ดมีดนะครับ ห้าชิ้นนะครับ ห้าชิ้น ห้าชิ้นต่อชุดนะครับผม ไปหนึ่งชุดนะครับผม อ่า เฉพาะช่วงโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นก็น่าจะหมดช่วงปลายเดือน อ่า เดือนหน้านะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับผม แล้วก็ อ่าแล้วก็เราส่งฟรีนะครับเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ กรุงเทพและและปริมณฑลนะครับเราจัดส่งด้วยบริษัทของเราเองนะมีทีมงานช่างไปไปสอนไปแนะนำนะครับการใช้เครื่องแล้วก็ติดตั้งเครื่องให้นะครับผม อ่าแล้วก็กรณีต่างจังหวัดทั้งหมดนะครับเราจัดส่งโดยขนส่งเอกชนนะครับหลังจากที่ลูกค้าลูกค้าโอนเงินพร้อมภาษีแล้วนะครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเราถึงจะจัดส่งนะครับผม ระยะเวลาจัดส่งต่างจังหวัดนะครับก็อยู่ที่อ่าสาม สามถึงห้าวันนะครับผมแต่ถ้าเกิดกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็อยู่ประมาณ สมมติโอนวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มีคิวนะครับก็จะส่งได้วันพรุ่งนี้เลยนะครับผม แล้วก็การรับประกันนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับไม่รวมชิ้นส่วนสึกหรอนะครับผมชิ้นส่วนสึกหรอพวกสายพานนะอะไรที่มันขัดสีกันครับจนสึกแล้วก็ไม่รวมกรณีอุบัติเหตุนะฮะอุบัติเหตุก็คือการชนเป็นหลักนะครับผมส่วนกรณีแตกหักเสียหายจากการใช้งานปกติหรือว่าเครื่องชำรุดเองนะฮะตรงนี้เรารับประกันอยู่แล้วนะมีอะไรนะครับผม แล้วก็รับประกันหนึ่งชิ้นหนึ่งครั้งในหนึ่งปีนะครับผม โอเคส่วนเครื่องที่รับประกันสองปีก็จะเป็นรุ่นที่เราขายปกติอยู่ข้างในนะรุ่นของ Optimum ของตัวสีแดงนะที่เราขายอยู่นะครับผม โอเควันนี้ก็ขอสรุปนะครับว่าขอแนะนำตัวโปรโมชั่นดีๆนะครับผมหนึ่งรุ่นนะครับจริงๆแล้วยังมีหลายรุ่นนะฮะ แนะนำนะครับรุ่นนี้นะครับพิเศษตรงที่รูผ่าน สามสิบแปดมิลลิเมตรมอเตอร์หกร้อยวัตต์นะครับแล้วก็หัวจับห้านิ้วนะครับผมของแถมพิเศษนะครับเฉพาะโปรโมชั่นมีมีดกลึง insert อีกห้าชิ้นต่อชุดนะครับผม ก็ลูกค้าสามารถเข้ามาดูมาชมมาลองเครื่องได้นะฮะเอางานมาลองได้เลยนะครับผม หมดเขตโปรโมชั่นนะครับผมย้ำนะครับอ่าสิ้นเดือนหน้านะครับกรกฎาคม สองห้าหกสามนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ